เออได้แล้วโอ้โหมามันมา โอ้ยติด สวายเลยตัวใหญ่ขนาด เออได้แน่ได้แล้วได้ปูสองตัวสองตัวเจ้า สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า สวัสดีตอนเจ้านะเจ้าเนาะ วันนี้หญิงหนึ่งกับป้ามารุ่นที่หมายมานหมายเดิมนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า เนื่องจากได้อยู่หมายเดียวเจ้านี่ <laughs> เลยมารุ่นกับหมายเนี่ยเนาะ หมายอื่นไปลองดูแล้วเจ้ามันบ่ได้เนาะ นี่เจ้าอยากให้ดูสภาพน้ำวันนี้น้ำค่อนข้างนิ่งมากๆแล้วก็งิ้วลอยเต็มเลยเจ้า ดู เสียดายอย่างนึงไม่ได้เอาจำตาห่างมาสักกำเจ้านี่เพราะตัวว่าบักกึดว่ามันน้ำเอองิ้วมันจะลอยมาเต็มน้ำจีเนาะ แต่ถ้าคลิปหน้าอาจจะเอาจำใหญ่มาลองรุ่นดูเจ้า วันนี้ก็ใจจำทีไปก่อนเนาะ แค่เจ้าวันนี้หนึ่งใจจำสองจัดเหมือนเดิม สองเซนกับเซนห้าเนาะเจ้าเนาะ N N หนึ่งจุดศูนย์เจ้า มามาอู้เยอะมารุ่นกันเลยเจ้าเจ้าหลังจาก ไหวเจ้าตีเจ้าแดนแซ่บแล้วมารุ่นตาแรกเลยเจ้า มวนจะมานก็ มันจะมีปลาจ้อนขำให้ยังกูเตือก็ ปลาซะโอ้ยปู มานปูเจ้าตัวแรก มานมานมาน มันจะดีนะคะ มันจะดีเหรอคะวันนี้ นี่เนาะได้ปูตัวแรกเลยวันนี้ มานมันมานเก็บไว้ก่อนเจ้า ไปออกได้จำ โอ้ยเริ่มนืด นิ้ว ปลาซิวเจ้า ปลาซิวกับปลาอัน อันนี้มามันมาตัวแรก ปลาซิวก็ฝูงปลานิลน้อย โอ้ย ปลาตั้งนานแล้ว ล่ม โอ้ มันก็น่าจะแค่นี้ ก็สักตัว สองยกนักนะเจ้านี่อันนี้ภาพอาจจะขมุกขมัวหน่อยนะเจ้าเนาะ นี่หมอกควันหนาขนาดเจ้า หรือไม่อาจจะเผาใกล้ๆนี่เจ้านี่ อาจจะเผาไฟไอ้ไฟเผาหญ้าเนาะใกล้ๆนี่ เอาขำอะไร ไม่เคยขำมาก่อน หนึ่งตัวโดดแยงๆสองตัวเจ้า ตามมา ปลาสไตกับปลาซิว เออปลาสไตทั้งคู่เจ้านี่ ออกไปเหี่ยวอ่ะ เออ ออกได้อยู่อีก ซิวตัวใหญ่ขนาด วันนี้เงียบขนาดตัวนี้ ป่าบ่ค่อยได้เลย ได้ปูคอนนี่มันเวิร์กเลยนะ จะเวิร์กกว่านี้วันนี้ หลอกกันน้อยไว้แล้ว จะได้อีกค่ะ อืม ลองลอง โอ้ เหลือสองตัวแต่ปลาซิวอีกนึงไปไหนเนี่ย แห่อะไรอย่างน่ะ จะติดทำไมล่ะคะ สองไม่เอา เฮ้ย เมี่ยงปลาเจ้า เมี่ยงไอ้หนังห่อ หนึ่งตัว มาตัวเดียว มันเหมือนเขาเตี้ย อาจจะดี ไปให้หน่อย อร่อยค่ะ เดี๋ยวนึงจะลองง่ายโมงงำเจ้าลองไปตั้ง ยิมไส้มือตั้งเท่เนาะ เข้าไปในโคลนเจ้านี่ กลัวงูอยู่นะ เพราะถ้านี่ป่าบอกค่อยมาแล้วเจ้า ล่ม นะ ปลาซิวปลาซิว นี่นึงจะลองง่ายพอ เดี๋ยวถ้าได้ก็ง่ายกล้องไปให้พอเนาะเจ้าเนาะ อ๋อยกของความ เออได้แล้ว <laughs> มันมันมัน โอ้ยติดเหมือนตัวเลยตัวใหญ่ขนาด ว่าจะง่ายโมงแล้วเจ้า ไม่รู้ว่าอย่างนึงไปดิ้นโมงมันมา อีกาได้ขังแล้วเจ้าปะนิน ไซโอเคอยู่อุ้ย เด้อ นี่ให้พอเจ้า ผ้าอันนี้มันอ่อนเนาะ มันก็เลยออกยากหน่อย มันมันมัน อีบอ ได้ก็ได้แน่ เฮ้อ ยังยังแล้วไปไหนเฮีย อะไรกันเนี่ย เหมือนรู้สึกก้นจำดิ้นเหมือนจะโดนป่า ไม่ได้ซะงั้น หอยเจ้า <laughs> หอยก็เอานะฮะ ใหญ่พอเจ้าเจ้าในเจ้ากลับมาละ ไปยอง สองตาแหลกได้เลยเนาะปลานิน แต่มันอยู่ในโคเจ้านี่ หนึ่งกัวงูเจ้า เห็นยังขี้ข้านขนอุปกรณ์ด้วยเนาะ นี่ <laughs> โอเคอยู่ มันมันมัน ขี้ข้านอัน กระปัดสไตล์เจ้านี่ขี้ข้านง่ายของเนาะ หลายขนาดแล้วมันอยู่ในโคด้วยเจ้า เสียวงูเนาะ ยองกันเนี่ยเหมือนเดิม ถือว่าไปเตะโคขึ้นมา <laughs> เจ้าภาษาไทย คล่อม บัดเซ็ตนี่กับปลาน้อยดู เปลี่ยนเหยื่อก็เจ้าลืมใส่เหยื่อ ตอนนี้นึงไปยืนมันก็ออกกันเลย ในกองมานี่มันไปออกที่ที่โคเนาะตัวยังไงเลย นี่เจ้าดิ่งหนึ่งให้ดู ใส่มือ ดู <laughs> อยู่หนึ่งพังหลับเป็นหน้ากอง ว้าว ปลาออกในจำในกองไปเหี่ยเซ็ต โอ้ย ปลาเสด็จ <laughs> แม่นว่ะ ใช่ที่ออกตะกี้เหรอเหมือนปลานินนะ เอ้ามันมัน ปลาหมอซ่า นี่นึงจะไปสุ่มไม่เจ้าตะโคขนาด มีกุ้งตัว ไป นี่มันปลาจอนสักตัวเลยเจ้านี่ ใส่ง่ายโมงหนีแล้วค่ะ อืมได้กุ้งแล้ว ใหญ่เจ้า เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อน <coughs> โอ้โดนไปปุ๊ด เหลือก็ เหลืออยู่ ปลาจ้อนตัวแรก <laughs> นึกว่าจะไม่ได้หันหน้าแล้ววันนี้ ยีนึงว่าพอจะปิกแล้วเจ้าเพราะว่าอัน นี่มีธุระนิดหน่อยนะเจ้าเนาะกะมาเก็บบรรยากาศพอสักคำ ตัวบกค่อยไง แต่ก็โอเค ดีกว่าหันหน้าหันหน้าหันตานะ ปลาจอน โอ้ ปกติ มันจะต้องเข้าแล้วนะเนี่ย วางตาแหลกก็น่าจะได้แล้วเนาะ เจ้า มามันมา ปลานิ้นตึ้มมาเข้าแหมเจ้านี่ อันนี้เงียบมากๆ บีบให้อาหารออกไปเว้ยกันเจ้า อาหารหมดแล้วก็จะปิกแล้ว พอจะปิกบ้านได้คุณ เราอาหารหมดนี่ก็กลับแล้วเจ้า เออได้แน่ได้เร็วได้โอ้ยหลายตัวสองตัวเจ้าเอ้ยจะกลับบ้านอยู่แล้วมันมันมัน นี่จ้า นี่ สองตัวนี่เจ้า มันมันมัน นี่กะจุกันอยู่มันเนี่ย ดู ตัวใหญ่ไส้งามอยู่เจ้า มีให้ดูเนาะเจ้าตัวแรก ใหญ่อยู่มันมันมัน เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ใหญ่เห็นหน่อย ใหญ่กว่าตะกี้หน่อย เออดี นี่เจ้ามันมันมัน เจ้ามีเสียงแสกเล็กน้อยนะเจ้าเนาะ อ่าหมู่บ้านข้างๆนี่เป็นไทยจะมีงานศพเจ้า ป่าช้าเป็นอยู่ตรงใกล้ๆเนี่ยเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงว่าเป็นมาอู้อย่างกันฮะ ขล่มกันมั้ง โอ้ย บีบมันเร็วๆมันออกจริง ตัว สองตัว โหติดตักทีหนึ่งไปไหนนี่ ใส่ปลาแล้วเอาติดตักขวางลูก ตักปลานิลตะกี้เจ้า ลืมเก็บ ปลานิลตัวน้อยขวางอยู่ตัวนี้ ตัวมันอีจะแต่ว่าวันหนึ่งจะปล่อยท่านกับหนึ่งมาเอาเนาะ มันใหญ่เจ้า สองกำเจ้า ของน้อย เอาตัวเดียวนะเจ้านี่เข้าเป็นหมู่ เดี๋ยวจะยกส่งท้ายอีกหนึ่งกำนะเจ้าเนาะแล้วเดี๋ยวไปดูผลสรุปท้ายคลิปที่บ้านเจ้า เดี๋ยวนี้หนึ่งเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ ยกส่งท้ายเจ้า ขล่ม ช่วงท้ายกันนะ โอ้ยสักตัวเจ้านี่ โอเคเจ้าขอบคุณทุกการรับชมเนาะ นี่หนึ่งกลับบ้านก่อนเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปท้ายคลิปที่บ้านตัวนะเจ้าเนาะ วันนี้มาเก็บบรรยากาศถึงตอนเที่ยงเจ้า ไปอยู่เหมือนเหมือนทุกวันเนาะทุกวันนี้จะกลับประมาณบ่ายสองบ่ายสามเจ้า วันนี้มีธุระขอตัวกลับก่อนเดี๋ยวไปดูผลสรุปที่บ้านเจ้ามาดูสรุปผลงานของหญิงหนึ่งเลยเนาะเจ้าเนาะ วันนี้นี่ ถือว่าได้เหมือนทุกวันอยู่เจ้า ได้ปอปอกับทุกวันอยู่เนาะถือว่าม่วนประมาณอยู่วันนี้นะถ้าไม่ได้สองตัว อันสุดท้ายนี่ก็ได้แย่มกันเจ้านี่ นี่เนาะถือว่าม่วนหมานอยู่เจ้า ได้ปูมสองตัว วันนี้ป่าน้อยเจ้านี่ วันนี้ป่าจอนบ่ค่อยได้นะเจ้าเนาะได้ตัวเดียว แล้วก็ได้ปลาสะเด็ดหนึ่งตัว พอได้ม่วนอยู่เจ้าแต่ใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะบ่เหมือนเต่าทุกวันเจ้านี่ แค่เจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเนาะ ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หญิงหนึ่งตัวเจ้า เป็นกำลังใจให้ตัวเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าจะเจอกันอีกหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า